สวัสดีค่ะ Happy Relax วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นเวรของเนยแล้วก็ปาตินะคะ วันนี้นะคะจะให้จะพาทุกคนมาเล่นเกมมีชื่อเกมว่าภาษาไทยใครว่ายาก ให้ทุกคนแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มค่ะ ค่ะ โจทย์นะคะก็จะให้ทุกคนดูในกระดาษนะคะ
กอไก่กอไก่กอไก่
ให้ทุกคนวงกลมคำที่เขียนถูกต้องค่ะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลยอันถูกต้องอะไรเขียนถูกต้อง
เพราะว่าหรือไปไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่สระไอมันน่ะ อัปเดตอัปเดตตัวไหน นิวนิวนิวตัวนี้ แม่นบ่
เอาตัวที่ถูก ตัวที่ถูก
อ่าเปลี่ยนกันตรวจนะคะ เปลี่ยนกันตรวจ
เอามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาหมดเวลาแล้ว
อย่า search นะคะ
ตรวจเอ้า
อ่า
หมอตรวจ
คำที่หนึ่งนะคะกอไก่หรือขอไข่คะ
กอไก่
กอไก่
คำที่สองทะเลสาบ ขอไข่ค่ะ
ผัดไทย
คำที่สามผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยขอไข่ค่ะ เป็นของไทยก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะ
ตรวจให้เขา
อันนี้เขาตรวจ
ข้อที่สี่อัปเดตกอไก่ค่ะ คำที่ห้าอีเมล ขอไข่ค่ะ คำที่หกอาเจียน ขอไข่ค่ะ
ทรมาน
คำที่เจ็ดทรมานกอไก่ค่ะ คำที่แปดศีรษะขอไข่ค่ะ คำที่เก้าลำไยขอไข่ค่ะ คำที่สิบกอไก่สัมมนาค่ะ ปรบมือให้กับกลุ่มที่ชนะค่ะ ค่ะสำหรับ Happy Relax วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
แผนไทย แผนธรรม เจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย ก่อนไปหาหมอ Today I work happily peaceful successful and powerful.